สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องคนซอกดาวนะครับ วันนี้มาขุดปูครับไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนขุด เพราะว่า ขุดยากครับ ค่อนข้างหายากนะครับปู เพราะว่าน้ำมันยังไม่แห้งดีนะครับมันยังไม่ทำรูลงไป เนี่ยครับได้อยู่ประมาณนี้ครับ ได้ไม่เยอะครับ พอแต่กินอยู่ครับ พอดีนึกอยากมาขุดครับเลยมา ลองดู ทีนี้เห็นป่านี้นึกได้นะครับว่าเคยได้ผึ้งมิมเราเนี่ยเคยได้มิมเราอยู่ในป่าอย่างเงี้ย เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย ครับ เลยว่าจะค้นหาดูนะครับวันนี้ เผื่อได้มิมทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไปครับลองค้นหาดู จะมีไหมครับ น่าจะมีนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ขอเวลาค้นหาแป๊บนึงนะครับพอดีไม่ถนัดจะถือกล้องด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวถ่ายดูครับ เนี่ยครับเพื่อนผู้ชม รู้สึกว่าจะมีตัวมากินดอกนะครับ มีตัวมาเอาน้ำหวานนะครับเนี่ย แดดออกครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับค้นหาคอนแป๊บนึงครับ ผมสังเกตดูแป๊บนึงครับจะตัวผึ้งหรือเปล่า มีผลนี่มันต้นอะไรไม่รู้ครับ เนี่ยครับใบเนี่ย ไม่รู้ว่าใบอะไรนะครับเนี่ย ผึ้งกินนะครับเนี่ยน้ำหวานเนี่ยมีแมลงภู่มี แต่ยังมองไม่เห็นตัวมิมนะครับ พุ่มนี้ น่าสงสัยครับ แป๊บนึงครับ ท่านผู้ชม ลำบากนะครับ โอ้ย เสียดายท่านผู้ชม รังใหญ่เลยนะครับ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับ มันล้างไปแล้วครับถอดไปแล้วเรียบร้อยครับ เสียดายเดี๋ยวถ่ายรังที่มันล้างออกไปใหม่ๆเลยครับเนี่ยเสียดายจริงครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ได้มุดมาดูข้างล่างนะครับ แมลงภู่บิน มาน้ำหวานเต็มเลยครับ เสียดายจริงๆครับ ล้างไปแล้วครับเนี่ย โอ้ยเสียดาย โอ้ เนี่ยนะครับล้างไปแล้วใหม่ๆเลยครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวค้นหา น่าจะย้ายไปอยู่แถวๆนี้เลยครับ เดี๋ยวค้นหาเจอเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ โอ้เจอแต่ล้างๆเลยครับท่านผู้ชมอยู่ติดกันนะครับ เนี่ยครับใหญ่นะครับ เสียดายครับ เสียดายจริงๆครับ โอ้ ไม่เคยเข้ามาค้นหาเลยครับแต่เคยได้นะครับ เคยได้ครับ เดี๋ยวจะค้นหาดูครับ วันนี้ไม่เจอตัวออกหากินนะครับวันนี้ เอาครับค้นหาต่อไปครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม อยู่ห่างกันไม่เกิน10 เมตรเลยครับไม่ถึง10 เมตรเลยเนี่ยเจออีกแล้วครับลางๆนี่มันต้นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย มีลูก ต้นอะไรไม่รู้ครับ เครือเป็นเครือนะครับ เนี่ยครับ เจออีกแล้วครับ รังที่มันล้างไปแล้วนะครับ ต้องเจอรังแน่นอนครับในนี้ โอ้เสียดาย รังที่3แล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับ รังที่3แล้วครับเนี่ย รังนี้รังที่3แล้วรังล้าง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ อ๋อ เจอมิ้มก้นหอยครับรังเล็กครับ เนี่ยครับ เจอมิ้มก้นหอยรังเล็กนิดเดียวเองครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ มีรังนะครับ นู่นนะครับ รังเล็กนิดเดียวครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้ย แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว ทำครบครับ เดี๋ยวตีลงมาดูครับมีรังแล้ว ขอเวลาทำครบแป๊บนึงครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม มุดเข้ามาอยู่ใต้รังนะครับ รังเล็กๆนะครับ อุ้ย โอ้ย มดแดงครับ แดงครับมดแดง โอ้ย มดแดงครับโดนมดเล่นงานแล้วครับ ได้ จะถ่ายให้ดูรังครับ โอ้นะครับ นะครับ รังเล็กนิดเดียวครับ เดี๋ยวควันใส่แล้ว เดี๋ยวเขย่านะครับ ลำบากหน่อยนะครับ ดูนะครับรัง เดี๋ยวจุดครบเลยครับ จำเป็นครับทำง่ายๆเลยครับ โอ้ หมดคันไฟด้วยนะครับ โอเคครับ ถ่ายทำลำบากครับเดี๋ยวตัดลงมาให้ดูเลยดีกว่าครับเดี๋ยวถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคแล้วนะครับลงมาแล้วครับ โอ้ทุลักทุเลพอดูครับ แต่ผึ้งมิ้มแปลกๆก็อยากให้ผู้ชมได้ดูครับ เนี่ยครับลงมาแล้วครับ รังเต็มแล้วนะครับเนี่ย น้ำหวานไม่มีครับ แต่มีตัวครับรังเต็มแล้วครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวหาที่ที่วางถ่าย ชัดๆนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหาดูเผื่อมีรังใหญ่กันผมว่ามีแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ เมื่อกี้ไปเดินดูแนวนู้นนะครับ ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าจะไปดูนู่นนะครับแนวนู้น แต่พอเดินมาถึงแถวนี้ครับ รู้สึกว่ามีตัวบินผ่านไปครับ บินผ่านไป 3-4 ตัวครับ บินไปทางนู้นนะครับเลยว่าจะไปค้นหาดูก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ครับจากการค้นหาป่าด้านนู้นไม่มีนะครับ เหลือป่าด้านนู้นนะครับป่าใหญ่อยู่เดี๋ยวจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปครับก็เลยมาค้นหาป่าตรงนี้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวพาค้นหาดู เจอหรือไม่เจอลุ้นกันครับ นี่ครับ ป่านี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ เคยได้อยู่นะครับรัง ใหญ่พอดูอยู่ครับ ดูตอนนี้จะมีหรือเปล่า เพราะมันแปลกครับผึ้งอยู่ตาม แถวข้างถนนไม่มี ไม่แน่ใจว่าจะลงป่านี่หรอมันมีดอก ที่เป็นเครือ ผมไม่รู้จักชื่อว่าต้นอะไรดอกเครืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยครับ แต่หนามนะครับ เห็นอย่างนี้หนามตรงนั้นนะครับ โอ้ย นี่ครับ ผมขอเวลามุดหาครับถ่ายลำบากเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ เจอเราถ่ายให้ดูแน่นอนครับ โอเคครับ จากการค้นหามารอบบริเวณแล้วนะครับ ไม่มีครับท่านผู้ชม ไม่มีหรือว่าไม่เจอก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้เหนื่อยแล้วครับ หอบแล้วครับตอนนี้ นี่ครับเหลือ แนวนี้นะครับแนวสุดท้าย เนี่ยมีตัวบินนะครับ แต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นตัวผึ้งตัว แมลง บินใสๆอยู่นะครับ เหลือแนวนี้ครับ ไม่ใช่ครับ ตอนแรกนึกว่ารังมิ้มนะครับ เราหาทั่วแล้วครับ เหลือป่าด้านนู้นครับเรายังไม่ได้ไปแต่มันเป็นป่าห่าง เจอแต่รังเก่านะครับ รังเก่า โอ้ มีแต่น้ำครับ แสบหมดแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คง ขอจบไปคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องคนซอกลาว เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ พยายามหาทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ